ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนอนุบาลกับครูบลูค่ะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วย วันเฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่สิบ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูบลูอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเราอยู่ในหน่วยวันเฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่สิบนะคะ วันนี้นะคะครูบลูก็จะมีกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ เกี่ยวกับวันเฉลิมพระชนมพรรษาในหลวงรัชกาลที่สิบมาฝากค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้ด้วยกันเลยค่ะ ในหลวงรัชกาลที่สิบหรือพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระปรมาภิไธยอย่างสังเขปค่ะ หรือชื่อย่อนั่นเองค่ะ ในหลวงรัชกาลที่สิบ พระราชสมภพเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า พระราชสมภพแปลว่าวันเกิดนะคะ พระองค์เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ค่ะ ในหลวงรัชกาลที่สิบ เป็นพระราชโอรสองค์เดียวของในหลวงรัชกาลที่เก้า กับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชโอรสหมายถึงลูกชายนะคะ ในหลวงรัชกาลที่สิบ ขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นพระมหากษัตริย์ไทยองค์ที่สิบ ของราชวงศ์จักรีค่ะ สัญลักษณ์ประจำรัชกาลที่สิบ และสิ่งของแทนตัวพระองค์นั่นก็คือ ธงพื้นสีเหลืองตามวันพระราชสมภพคือวันจันทร์ ตรงกลางมีตราพระปรมาภิไธยย่อว่า วปร มีอุณาโลมเลขสิบภายใต้พระมหาพิชัยมงกุฎค่ะ พระราชกรณียกิจที่สำคัญมากมายของในหลวงรัชกาลที่สิบ คือ ด้านการทหาร ด้านการกีฬา ด้านการบิน ด้านการศึกษา ด้านศาสนา ด้านเกษตรกรรม ด้านการแพทย์และสาธารณสุข ด้านสังคมสงเคราะห์ และด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศค่ะ ต้นไม้ประจำรัชกาลที่สิบคือ ต้นรวงผึ้ง เป็นพันไม้ที่ถือกำเนิดในไทย มีดอกสีเหลือง กลิ่นหอมคล้ายน้ำผึ้ง และที่สำคัญนะคะ จะออกดอกในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคม ซึ่งตรงกับเดือนเกิดของ ในหลวงรัชกาลที่สิบนั่นเองค่ะ วัดประจำรัชกาลที่สิบคือ วัดวชิรธรรมสาธิตวรวิหาร หรือวัดทุ่งสาธิต ตั้งอยู่ที่กรุงเทพมหานครค่ะ เราชาวไทยสามารถแสดงความจงรักภักดีได้โดยการลงนามถวายพระพร และการจุดเทียนชัยถวายพระพรค่ะ กิจกรรมท้ายบทวันนี้นะคะครูบูก็มี เกมมาให้เล่นด้วยค่ะ หนึ่งเกม จะเป็นเกมอะไรดีนะ ให้เด็กๆนะคะทายนะคะครูบูจะมีธงให้ทั้งหมดสามรูปด้วยกันนะคะ ให้เด็กๆทายนะคะว่าธง รูปที่หนึ่ง สอง หรือสามนะคะ เป็นธงประจำ รัชกาลที่สิบนั่นเองค่ะ ถ้าใครได้คำตอบแล้วนะคะ ไปตอบกันในไลน์กลุ่มห้องเรานะ ดูสิคะว่าใครจะตอบถูก และตอบถูกกันกี่คนนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้นะคะเราก็ได้เรียนเกี่ยวกับวันเฉลิมพระชนมพรรษาในหลวงรัชกาลที่สิบกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติใช่ไหมคะ แล้วเกี่ยวกับอะไรอีกคะ พระราชกรณียกิจต่างๆใช่ไหมคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ต่างๆ เกี่ยวกับพระองค์ด้วยเนาะ วันนี้นะคะก็มีกิจกรรมท้ายบทหนึ่งข้อใช่ไหมคะที่ครูบูฝากเด็กๆไว้ อย่าลืมนะคะ ไปตอบคำตอบให้ครูบูในไลน์กลุ่มของเราด้วยนะ บอกให้คุณพ่อคุณแม่ตอบให้หนูหน่อยนะคะ เด็กๆตอบหมายเลขอะไรก็ใส่หมายเลขนั้นนะคะ ลงไปเนาะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะครูบูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ